สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับ เด้งเด้งเด้งเลยนะครับรวยรวยรวยนะสำหรับท่านที่จับนะครับ ลุ้นลมก็ลมเต็มท้องเลย ประมาณนี้ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอขอบพระคุณมากๆที่กดถูกใจนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้เลยนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ท่านกดติดตามแล้วก็จะได้รับชมคลิป หุ้นไทยวันละ4คลิปนะครับ หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับ ขออภัยครับ ไม่ได้เป็นหวัดหรอก มันพูดระยะยาว <coughs> ก็ เราก็มาว่าหุ้นไทยเที่ยงต่อนะครับท่านใดคือพักที่พลาดรอบเช้าก็ลุกขึ้นมาสู้ๆใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ รอบเช้านะ หุ้นไทยเที่ยงนะครับคราวนี้วันที่ 14 เดือน 6 นะครับ เด่นบนล่าง 5 6 7 นะครับ 5 6 7 นะ เน้นที่ 6 กับ 7 นะครับ 5 คือตัวกันนะครับ 5 2 5 1 5 2 5 3 5 5 7 5 0 นะครับ 6 1 6 2 6 3 อันนี้ใส่ผิดนะเนี่ย เดี๋ยวทำใหม่ 5 1 5 2 5 3 5 4 5 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 0 นะครับ ตัวกันคือ 5 นะ <coughs> เราก็มาวิเคราะห์ดูว่า อะไรจะเด่นสุดคราวนี้ 6 กับ 7 คือตัวเน้นนะ 6 กับ 7 คือตัวเน้น <coughs> 6 กับ 7 คือตัวเน้น อันนี้ 6 กับ 7 คือตัวเน้น 5 คือตัว กัน5 คือตัวกัน 5 คือตัวอิจฉาที่จะแซงมา <laughs> คราวนี้ 64 นะครับ 74 นะ 64 74 ชุดเน้นนะครับ 64 74 60 70 นะครับ 60 70 63 73 นะ 62 โอ้ไล่กันเลยนะเนี่ย ไล่กันเลย 62 63 64 60 นะครับ ชุดเน้นนะ ชุดเน้นนะ 72 73 74 70 นะครับ ชุดเน้นนะ สมมติว่า 5 มาก็เหมือนกันนะครับ 52 53 54 50 นะครับ สมมติว่าตัวกันมานะ สมมติว่าใครชอบตัวกันก็จัดไป 52 53 54 50 นะครับ ส่วน 51 นี่คือ ตัวรองซะ นะครับ ประมาณนี้ จดไปทุกตัวนะครับ ลองไปเทียบท่านอื่นดูนะ ถ้าชนถ้าชอบก็จัดไปเน้นๆ ถ้าไม่ชอบก็ลื่นลมไปก่อนนะ รอบบ่ายก็ยังมีรอบเย็นก็ยังมีอีกนะครับ ไปทำธุระทำงานประจำทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับ อย่า หมกมุ่นมากว่างั้นเถอะพูดง่ายๆ อย่าหวังมากอะไรเงี้ย เจ้าอย่าหวังอะไรเงี้ย ชื่อคนจีน ประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะ หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยบ่าย ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ อันนี้หุ้นไทยเที่ยงนะ พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ